สวัสดีเจ้า วันนี้อันจะพาทุกคนทำขนมกล้วยไม้ป่านะเจ้า อันนี้จุกโรฮินีนะคะ หรือว่าหมากพองลมนะเจ้า แต่บ้านอันฮ้องหมากกล้วยไม้นะเจ้า อันนี้ก็คือลูกตี้มันร่วงๆ จากก๋านตี้เฮาไปเพาะเอาต้นกล้านะเจ้า คือมันหล่นออกมาจากฝักนะ จะทิ้งนี่ไม่ได้นะ เสียดาย เสียของ หายากเลยนะเจ้า วัตถุดิบหลักของเฮาก็จะมีหมากกล้วยไม้นะเจ้า ขนมกล้วยไม้วันนี้เนาะ ข้าวสารแช่นะเจ้า อันนี้อันแช่ไว้ประมาณ 2 ชั่วโมงนะเจ้า น้ำตาลทรายเนาะ กะทินะเจ้า ส่วนไอ้หมากพองลมเนี่ยก็เดี๋ยวอันจะไปล้างน้ำทำความสะอาด เอาไส้เอาหยังออกก่อน เอามดเอาแมงออกก่อนนะเจ้า อันนี้ยังบ่ได้ล้างนะเจ้า บางฝักก็มีราก บางฝักก็ไม่มีรากนะคะ เอาไส้เอาหยังมันออกแล้วเฮาก็มาล้างน้ำหั้นสักสองน้ำนะคะ ยางก็มันบ่มีแล้วค่ะ อันเนี้ยค่ะ คือดินหรือมดอะไรอยู่ข้างในอะค่ะ ก็มาล้างมันดีๆ นะคะ จะกิ๋นทั้งทีก็เยียะมันดีๆ หื้อหน้อยอะค่ะ มันจะกิ๋นลำเลยอะ มันมีรากไม้ข้างใน มันคือรากกล้วยไม้นี่แหละ กล้วยไม้ล้างเสร็จเรียบร้อยค่ะ ก็มาทำน้ำกะทินะเจ้า บ่ยุ่งยากนะเจ้า ใจ๊กะทิกระป๋องนะเจ้า ใส่น้ำตาลลงไปนะ เคี่ยวให้น้ำตาลละลายก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า บ่ต้องหื้อมันแตกมันนะเจ้า ก็คล้ายๆ ข้าวหลามกะทิเนี่ยแหละเจ้า ในส่วนข้าวเหนียวเฮาก็มาล้างน้ำสักหนึ่งน้ำ แล้วสะเด็ดให้หมาดๆ นะเจ้า น้ำกะทินี่อันก็เคี่ยวเสร็จเรียบร้อยนะเจ้า ข้าวสารนี่ก็ไปซาวเรียบร้อยแล้วนะคะ ไป มากรอกข้าวเหนียวกั๋นนะ วิธีกรอกข้าวเหนียวก็ง่ายๆ นะเจ้า เหมือนเฮากรอกกระบอกข้าวหลามนะเจ้า <laughs> ไอ้กล้วยไม้มันฝักน้อยนะเจ้า ค่อยๆ กรอกไปนะเจ้า กรอกทีละฝักทีละฝัก แล้วก็ค่อยใส่น้ำกะทิ หรือว่าไอ้กรอกไปแล้วก็ใส่น้ำกะทิไปก็ได้เหมือนกั๋นนะเจ้า ในส่วนของอันนี้กรอกฝักให้ครบหมดแล้วนะเจ้า แล้วก็มาหยอดกะทิทีหลังนะเจ้า ฝักกล้วยไม้มันมีความเสมอนะเจ้า <laughs> วางแล้วก็ล้ม วางแล้วก็ล้ม อันก็เลยวางเรียงรายบนซึ้งเหียก่อน แล้วใจ๊กาบกล้วยนะ หรือใบตองก็ได้นะเจ้า ยัดให้มันเต็มซึ้งนะเจ้า มันจะได้บ่ล้ม แล้วค่อยๆ หยอดกะทิไปทีละน้อยทีละน้อย แบบนี้ง่ายกว่านะเจ้า <laughs> แต่ถ้าแบบกรอกไปเทน้ำกะทิไปนี่มันวางแล้วมันก็ล้ม วางแล้วมันก็ล้มนะเจ้า ทำขนมนี่เป๋นงานฉันทนาการนะเจ้า ใจ๊สมาธิตวยนะเจ้า ฝึกสมาธิไปในตั๋วนะเจ้า สนุกในสิ่งที่ทำนะเจ้า กรอกเสร็จเรียบร้อยก็เอามานึ่งนะเจ้า นึ่งใจ๊เวลานึ่งประมาณสัก 20 นาทีเนาะ ด้วยความตี้เป๋นข้าวเหนียวมันจะสุกช้านะเจ้า แต่มันก็สุกง่ายกว่าข้าวหลามแหละ เออ อันนี้ก็สุกเรียบร้อย อุ้ย หอม หอมขึ้นนะเจ้า มันจะมีความหอมแบบแตกต่างจากก๋านตี้เฮาไปปิ้งนะเจ้า วันพูกอาจจะพาใส่ข้าวเหนียวมูนแล้วเอาไปปิ้งนะเจ้า วันนี้เฮาใส่ข้าวสารนะ แล้วก็เอาไปนึ่งนะเจ้า มันจะได้อรรถรสทีละแบบนะเจ้า มาดูข้างในกั๋นนะเจ้า มันจะเป๋นสีม่วงอ่อนๆ นะเจ้า กลิ่นเนี่ยบ่ต้องอู้เถิงนะเจ้า มันก็กลิ่นหอมของฝักกล้วยไม้นะเจ้า กลิ่นหอมเฉพาะนะเจ้า หอมละเจ้า หอมละมุนนะเจ้า ฮ้อนตวยนะเจ้า ออกซึ้งมาใหม่ๆ อ่ะ ไปชิมกั๋น หลายคนบอกกินได้ไหม กินได้จริงๆ ค่ะ ถ่ายข้างในคือมันเย็นแล้วนะคะ มันมืด ออกมาถ่ายข้างนอก สีม่วงอ่อนๆ นะคะ หวานมันอร่อยนะคะ วันพูกเฮาจะทำเมนูใส่ข้าวเหนียวมูนปิ้งเนาะ